โอ้
โอ้โอ้เฮ้ยเรามาตกเรามาตกได้ปลาบูด้วยครับ <laughs> พี่น้องนะ โอ้โห
โอ้ใหญ่ๆเพก็เห็นไหมน่ะ
วิธีบ้านๆนะครับ แซ่บๆนะเราชอบ ดูว่าโอ้ สวัสดีครับวันนี้ก็ผมและเพื่อนนะครับวันนี้มาดักกุ้งฝอยนะครับ อาหารที่ ใช้ในเหยื่อคือเราใช้อาหารปลาดุกนะครับ เราสามารถเอา กะปิมาผสมมาคลุกให้เข้ากันก็ได้นะครับ เราไปดูกันนะครับว่าวิธีการดักนะครับ เราก็ใช้ แบบที่ เราเคยทำกันที่แล้วนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่ครับ เราจะใช้ ในไม้ที่เสียบอันหนึ่งเรามีอยู่สองขวดนะครับ บางอันก็มี3นะครับ เราไปดูกันเลยครับวิธีการใส่นะครับ เราก็หากินแบบบ้านๆนะครับ เราก็ดักกุ้งในที่หลังทำงานที่นี่แหละครับ ไปเลยครับพี่น้อง
ที่นี่
น่าจะลงไปเสียบแล้วหรือว่ายังไง
นี่
อ๋อนี่นะครับวิธีการดักนะครับ ให้น้ำเต็มก่อนนะครับค่อยๆลง นี่นะครับมันก็ค่อยๆจมนะครับเมื่อน้ำมัน เข้านะครับ ที่จริงเราสามารถแบบใส่สไลม์หรืออะไรมัดไป ปุ๊ดๆนะครับ ขนาดนี้ แล้วก็ใส่ได้นะครับเพื่อที่ว่าอาหารจะได้ไม่ออกไปนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือวิธีที่รวดเร็วนะครับ
รวดเร็วนะ
ครับเพราะว่าตอนนี้จำกัดเวลา ใช้เวลาพักเที่ยงนะครับเราก็ มาดักกุ้งฝอยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมา เก็บนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะให้ดูอีกทีนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ เรามากี่อันนะชนี้ เรามา6อันนะครับบางอันก็มี ไม้อันหนึ่งบางอันก็มี2นะครับบางอันก็มี3วิธีอีสานบ้านๆเนาะ เราใส่ที่เราเดินอ้อมกลับไปเนาะ แล้วไปใส่ด้านหน้านู่นเนาะ
ใบไม้ร่วงหมดเลยเนาะว่าเรา
ขนุนนี่ว่าไปแกงอะไรอ่ะ
โอ้ออกเป็น 4-5 ลูกโอ้
โอ้มะเขือนี่ก็ออกแล้ว มะเขือริม แม่น้ำ อาหารมื้อเย็นหน่อยนี่หน่อยท่านได้เนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราใส่ประมาณ6 อัน 7 อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเย็นว่าเราจะได้ไหมนะครับจะได้พอกินไหมนะครับจะได้ ถ้าได้จานหนึ่งก็ยังดีนะครับผมคิดว่านะครับอร่อยเนี่ยครับเจอกันตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับเราก็จะไปเก็บกุ้งฝอยนะครับ ไปดูว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับพอกินไหมนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับ ฝนตกนะครับตะกี้ลมแรงมากเลยครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
วันนี้วันที่ 7 8ไม่ใช่เหรอ
จำไม่ได้
<laughs> ดูดิ
8
วันนี้วันที่8นะครับ ฝนฟ้าเนาะ ลมแรงครับตามที่ไอ้กรมอุตุบอกไว้เนาะ นี่ไหมเดี๋ยวเราดึงขึ้นมาดู มีไหม
ไม่รู้
ดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ได้บอก
ได้อยู่
ได้อยู่นิดนึงนะครับโอ้น่าจะได้อยู่ใช่ไหมเนาะ
โอ้
โอ้ดูครับ
เยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปไซส์ข้างนอกเนาะดูไว้ก่อน เยอะมี ดูนะครับดู
有即是无，无即是有。
เออ
มันก็มีนะครับพอกินอยู่ ไปเลย
มันออกเยอะเลย
มันต้องผสมอาหารด้วยไอ้ต้องใส่กะปิด้วยใช่
ไว้มาแล้ววันนี้ โอ้
โอ้โอ้เฮ้ยเราว่าตกเราว่าตกได้ปลาบูด้วยครับพี่น้องนะ ดูครับดูได้ปลาบูด้วยครับโอ้ วันนี้นะครับได้ปลาบูด้วย <laughs> นี่ ไอ้ยะไป มันจะไปสอยอาหารเข้าไม่ได้ไง
เนี่ย
ถ้ามันดึงขึ้นมาใช้นี่มันหลุดแล้ว ได้ปลาบูด้วยครับ ที่นี่มีอันเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
อะไร
โอ้โห ได้ปลาบูด้วยอะไรนี่ โอ้ ตรงนี้ใหญ่มากเลยครับ อาหารนี่ยังไม่เอาทิ้งหรอ
อืม
เราจะเอาแบบพอกินนะครับพอประมาณ สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ อยู่ซากกินเหรอ
อืม
นี่อาหารยังไม่ละลายกว่าจะละลายนี่กว่าจะได้กินอาหารนะเนาะ
อืม
ก็ปลาบูตัวนี้ก็จะไปปล่อยไว้ในที่ผมเลี้ยงหอยไว้นะครับที่นี่ครับ ปล่อยไว้ที่นี่นะครับ นะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับดู
อีกครับ
โอ้โห
โอ้ใหญ่ๆเพเว้ยของนี่เนาะ
วิธีบ้านๆนะครับ แซ่บๆนะครับเราชอบ พอได้กับข้าวจานหนึ่งก็โอเคแล้วครับสำหรับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับก็มาทำงานในเมืองนะครับ เราก็หากินแบบบ้านๆนะครับ วิถีคนดอยนะครับผมครับ คนดอยกับคนอีสานนี่น่าจะกินแบบเหมือนกันนะครับผมว่า กินแบบอยู่ตามป่าอยู่ตาม นานะครับแล้วก็กินง่ายนะครับ เราก็มักเราก็ชอบในสิ่งที่เรากินแบบนี้ นะครับโอ้ ดูตัวนี้ ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆทุกคน อ๋อ ครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปปรุงรสดีๆนะครับ ก็ ถ้าเรากินแบบ ไม่ได้ปรุงรสอะไรนี่ผมคิดว่ามันเสียดายวัตถุดิบครับเราไปปรุงดีๆแล้วกินดีๆดีกว่า สดๆแบบนี้นี่สุดยอดครับพี่น้องเราได้กินรสชาติดีๆอาหารสดนะครับ สำหรับสองคนนี้พอกินนะครับ พอกินแบบบ้านๆนะครับ ใส่มะนาวหรอ สักลูกก็พอละ ที่เก็บมานะครับโอ้โห ก็ได้ถ้วยหนึ่งนะครับ เราก็กินแบบอีสานบ้านๆนะครับ อันนี้ถั่วเน่านะครับเขาเรียกถั่วเน่า เดี๋ยวเราชิมว่า เนี่ยกุ้งเต้นของจริงครับนี่ น้ำเราปุ๊บแล้วถ้ามีกับผักนี่จะสุดยอดขนาดนี้ โอ้ ทำเองนะครับเนี่ยถั่วเน่านี้แต่ไม่ใช่ผมทำนะครับ เป็น แม่เขาทำนะครับ เส้นหลายนะพี่น้อง อร่อยมากครับ กินง่ายครับ อยู่อย่างง่ายๆครับผม เรามาทำงานเนาะ เรามาทำงานเนาะ เราไม่ได้มันแบบ มากินมาหรูมาเที่ยวนะครับ เรา มาเก็บเงินนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ เราไม่ได้ มากินอะไรเที่ยวเรื่อยเปื่อยเนาะ ก็มีอะไรก็กินไปนะครับอะไร ส่วนไหนที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดไปนะครับ ก็กินแล้วของสมบูรณ์เลย แต่มันเอา โอ้โห พูดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ อร่อยครับ